ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มีของมาส่งเนาะก็คือกลับมาบ้านนะครับก็เลยแบบเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าของเรากลับมาด้วยเนาะตอนนี้เขาก็มาส่งแล้วหนักมาก60กิโลเดี๋ยวให้เขายกลงก่อนเดี๋ยวเราจะเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าของเรานะครับไปลุยที่เกาะกลางน้ำกันเนาะ
วันไหนพี่
เอาวางไว้ตรงนี้เลยครับ
พี่นุปะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็ได้สกูตเตอร์ของเราแล้วนี่เดี๋ยวเราจะต้องแกะมันดูมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นี่ครับทุกคนสกูตเตอร์เราก็เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับให้มันร่มๆสักนิดนึงแหละพี่นุจะเอาสกูตเตอร์คันนี้ไปลุยที่เกาะกลางน้ำเพราะว่าเราไม่ได้กลับมาที่เกาะกลางน้ำนานแล้วเนาะ ทุกคนตอนนี้นะครับสกูตเตอร์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับนี่เลยเดี๋ยวเราจะไปลุยที่เกาะกลางน้ำกันแล้วกันเดี๋ยวลองก่อนว่ามันยังขับได้หรือเปล่าไป ผมลมหน่อย ไปริมน้ำกัน เดี๋ยวค่อยไปตอนเย็นอุ้ย ตกหลุมไปแล้ว
มาไม่ไหนมาเนี่ย
จะลงไปกลางเกาะเนี่ยจะไปได้ไหมเนี่ย
ได้เขียนมานั่นน่ะ
เฮ้ย ไอ้บิ๊กซี มันถึงวะน่ะถึงทางวะ
ไม่ถึง
มันจะหลุดปะเนี่ยบิ๊กซี
มันมาไม่ถึงทาง มันมาไม่ได้แล้ว
เฮ้ยบิ๊กซี
บิ๊กซี
เฮ้ยบิ๊กซี ใจเย็นบิ๊ก ไป โอ้โหโคตรแรงเลย โหทุกคนแบบแม่งโคตรแรงอ่ะมันจะหนักกินทรายไปเลยดูเป็นรอยพญานาคเลย เดี๋ยวเราจะบินโดรนแบบให้มันตามเราเก็บภาพสวยๆตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตก คือตอนนี้ถ้าไม่แรงนี่คือไปไม่ได้จริงๆนะตรงเนี้ยปลายแสงก็หมดโอ้ย โอ้ โอ้ คือมันตกหลุมอะทุกคน ไปครับเราต้องตั้งหลักให้มันให้ได้ก่อนโอ้ โอ้ เขาป่า โอ้ โอ้ย ต้นมันเลย โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะทุกคน โคตรมันเลยอะ ไอ้เหี้ย โอ้ นี่คือร่องรอยล้อนะครับนี่โหเดี๋ยวพรุ่งนี้คนอาจจะแบบเฮ้ยรอยงูยักษ์อะไรมาอีกนะอาจจะแบบขอหวยกันเลยหรือเปล่านะครับตอนนี้นะครับเราก็เนาะมาลองที่เกาะกลางน้ำแล้วก็กลับมาเพราะว่ามันมีโควิดนะครับพี่นุก็เลยกลับมากักตัวที่บ้านนะครับเพราะว่าอยู่เชียงใหม่เนี่ยก็แบบแยกย้ายกับทีมงานนะครับก็เลยแบบว่าถ้ามารวมตัวกันก็กลัวจะติดโควิดนะครับก็เลยมาหาทำเลที่แบบจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูอ่ะถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรก็สามารถคอมเมนต์ให้ได้นะครับตอนนี้ก็จะมีทีมงานอีกหนึ่งคนนะครับใครครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูเกาะกันสักหน่อยที่แบบว่าเราไม่ได้ดูนานแล้วไงเมื่อก่อนนี้เราทำอันนี้เนาะภูมิเนาะ ทำอะไรนะ
ทำรถชิ่งชิ่งชิ่งเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อก่อนนี้เราทำหมู่บ้านกลางเกาะตรงนี้ไงนี่ตรงนี้ตรงนี้ตอนนี้ก็รื้อหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้มันก็แบบน้ำยิ่งแห้งกว่าตอนที่พี่นุทำตอนนั้นอีกนะดูนะครับแม่น้ำเนี่ยออกไปไกลนู่นเลยอะลองไปเดินดูกันสักหน่อยดีกว่าไปดูกันสักนิดนึงคือป่ามันขึ้นรอบๆแล้วนะครับแต่ว่าตรงกลางๆเนี่ยก็ยังแบบเป็นชายหาดนะครับนี่ทุกคนตรงนี้มันน่าจะพอเห็นอยู่คือน้ำมันแห้งแห้งแห้งลงไปจากที่ตอนนั้นนะเรามาสร้างบ้านฟางนะมันก็ยังแบบไหลผ่านเส้นนี้นะไอ้เส้นใกล้ๆเนี่ยตอนนี้เส้นใกล้ๆนี้ไม่ไหลผ่านแล้วนะครับมันไปไหลเส้นนู้นเลย ทำให้ตอนนี้คือเกาะของเราก็ขยายออกไปอีกนะครับนี่ก็เป็นผลกระทบจากภัยแล้งนะครับเนื่องจากว่าบนเขาเนี่ยมันไม่สามารถเก็บน้ำได้นะครับแบบว่ามันไม่มีป่าไงมันก็ไม่เก็บน้ำฝนก็ไม่ค่อยตกต้องตามฤดูกาลเพราะว่าป่ามันน้อยนะครับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้แหละพามาดูบรรยากาศของเกาะนะครับแล้วก็มาหาไอเดียว่าเราจะทำแบบทำคลิปอะไรอะไรอย่างไงอย่างเงี้ยก็บรรยากาศเก่าๆนะครับไม่รู้ว่ามันจะต้องกักตัวสักกี่วันนะครับเพราะว่าตอนนี้คือโควิดมันแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ FC หรือใครที่ดูอยู่นะครับก็ช่วยกันระวังด้วยนะครับเวลาออกไปไหนมาไหนเนี่ยก็ใส่แมสไว้ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกนะครับแล้วก็เวลาจะกินอาหารหรืออะไรเนี่ยก็ต้องล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะมันจะได้ฆ่าเชื้อโรคนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโอเคคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปละ
Wow.